ถ้ารู้ว่าพี่ฟอนอกใจเจิ้นจะทำยังไงกับพี่ฟอ อุ้ยอันนี้สมมติด้วยนะสถานการณ์จริงนะ หนูจะถ้าพี่ฟอนอกใจหนูจริงหนึ่งหนูจะถามพี่ฟอว่าแบบ ทำไมถามว่าทำไมก่อนแบบทำไมถึงแบบเหตุการณ์ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเธอถึงไปมีแบบ number two แล้วเสร็จปุ๊บถ้าพี่ฟอตอบมาหนูก็จะแบบโอเคถ้ามันเป็นเหตุผลที่รับได้หนูก็จะแบบ หนูก็จะรับได้แล้วหนูก็จะ <laughs> ถึงกับแบบน้ำลายไอ้นี่แหละหนูว่า คือสมมติถ้าเกิดว่าพี่ฟอแบบมีเหตุผลที่ดีพอหนูก็จะให้อภัย แต่ถ้าเหตุผลมันไม่ดีพอหนูก็จะงอนที่ฟอต้องงอ ด้วยการซื้อขนมมา แล้วก็ อืม แล้วก็ต้องห้ามทำอีก โอเคไหมห้ามทำอีก แค่นั้นแหละ <laughs> โอ้ยอะไรอ่ะทุกคนหน้าแดงไปหมดเลยอ่ะงง